เฮ้ยเอามาหน้าเอามาหน้าเอามาหน้าเออคันนี้แหละคันนี้แหละเอามาหน้าโอ้กูเห็นมาตั้งแต่ไกลแล้วสีสูทแม่งคนละสีเลยนี่เดี๋ยวเล่นเลยเหตุการณ์นี้มันก็เหมือนการเล่นปกติทั่วไปแต่ทว่าพี่ปีเตอร์เนี่ยไปเจอเหตุการณ์บางอย่างทำให้พี่เนี่ยขำลั่นเลยครับในช่วงท้ายคลิปเฮ้ยมึงจอดรถได้ยังกูเหนื่อยนะเนี่ยกูไล่มึงมานานแล้วเนี่ยมึงจอดเถอะโอเคแต่กูว่าแม่งไปไม่เกินร้อยเมตรหรอกดูจากสภาพแล้วมันต้องได้ได้ลงแล้วได้ลงแล้วลงเลยดีกว่าลงเลยเฮ้ยแม่งชุดเขียวด้วยมันเหนียวซับหรือเปล่าวะเนี่ยงานเนี้ยเดี๋ยวก็รู้ว่าสกอร์ใครนำแค่นั้นแหละเดี๋ยววัดกันไปเลยตัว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 เฮ้ยเฮ้ยมึงควักอะไรวะแม่งควักอะไรวะจะเปลี่ยนของเล่นเหรอเอาเอาเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย <laughs> จะ boxing ใส่กู เฮ้ยเฮ้ยพี่ชายไม่ใช้เหรอพี่ กูว่าไม่ปกติแล้วใจเย็นพี่ชายไม่ใช้กันเหรอพี่ <laughs> ไม่ใช้เหรอพี่ใช้หมัดเลยเหรอ <laughs> กระสุนหมดเหรอพี่กระสุนหมดเหรอ
ใช่แล้ว
หมัดหมัดหมัดก็ได้พี่หมัดหมัดก็ได้ เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไอ้หมัดตู้ไม่ไหวแล้ว ไอ้กระสุนหมด กระสุนหมดแล้วก็มาต่อยกูไอ้ คนไม่มีของเราไม่เล่นนะครับโอ้โห ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา